สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกแล้วก็ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับเลขพี่จันทร์ที่ทุกคนถามหานะครับ เลขพี่จันทร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เลขชุดนะครับ งวด 16 มิถุนายน 67 นะครับ มาแล้วครับ ขอบคุณพี่จันทร์นะครับ ที่นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันเพื่อนสมาชิกแล้วก็ FC ทางช่องนะครับ มาดูกันนะครับว่าเลขพี่จันทร์วันที่ 16 มิถุนายน 67 นี้มีตัวไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ พี่จันทร์ให้เด่น 5 กับ 0 นะครับ 16 มิถุนายน 67 นี้นะครับ พี่จันทร์ให้เด่น 5 กับ 0 ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขประกอบกับการตัดสินใจนะครับ ให้นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่นะครับ เราก็นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณพี่จันนะครับ ที่ให้แนวทางมานะครับ เด่น 5 กับ 0 นะครับ เด่น 5 กับ 0 ชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็เป็น 715 และก็ 725 นะครับ 715 แล้วก็ 725 นะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวมี 15 25 60 70 นะครับนี่ครับ ลงวันที่ไว้นะครับ 16 เดือน 6 67 นะครับ พี่จันนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ดูได้เลยครับ เลขพี่จันนะครับ ก็ขอบคุณพี่จันนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกแล้วก็ FC ทางช่องนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ขอบคุณแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ขอให้ 16 มิถุนายน 67 นี้ก็ขอให้เลขพี่จันเข้าอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรันพนมไพรนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ